นิทานอีสปเรื่องลิงกับลา ลิงกับลาเป็นเพื่อนกันมานาน ทั้งสองต่างสัญญาว่าจะรักและดูแลกันและกัน ไม่ทอดทิ้งกันไปไหน มาทั้งสองตัวไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา เวลาต่อมาป่าที่ลิงกับลาอาศัยอยู่ เกิดแห้งแล้งทุรกันดารขึ้น ลิงจะเสนอความคิดกับลาว่า ลาข้าว่าพวกเราควรอพยพออกจากป่ากันเถอะ ไปป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่กัน ลิงกับลาจึงพากันอพยพออกจากป่า ขณะที่อพยพออกจากป่านั้น ลิงจะนั่งอยู่บนหลังลา พอเห็นต้นไม้มันก็ขึ้นไปปีนป่ายเก็บเอาผลไม้มากิน โดยไม่ให้ลากินด้วย พอไม่มีต้นไม้ มันก็นั่งเล่นอยู่บนหลังลา ลารู้สึกว่าตนเองนั้นเหนื่อยมากในการเดินทาง และยังต้องให้เจ้าลิงนั่งบนหลังไปตลอดทาง มันจึงพูดขึ้นว่า ลิง เจ้าเป็นเพื่อนกับข้าจริงหรือ ทำไมข้ารู้สึกว่าเจ้าเอาเปรียบข้ายังไงไม่รู้ พูดจบ ลาก็สลัดลิงออกจากหลัง แล้ววิ่งหนีไปทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าคิดเอาเปรียบผู้อื่น การเอาเปรียบผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ นิทานอีสป เรื่องกบกับสิงโต สิงโตตัวหนึ่ง ได้ยินเสียงร้องดังกังวานมาแต่ไกล มันคิดว่าเจ้าของเสียงนั้นเนี่ยต้องเป็นสัตว์ใหญ่และน่าเกรงขามกว่าตัวมันแน่ มันสอดสายตาเดินตามหาที่มาของเสียงนั้น จนถึงริมน้ำแห่งหนึ่ง มันจึงพบว่าแท้จริงแล้วเจ้าของเสียงนั้นคือกบตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ริมน้ำนี่เอง เจ้าสิงโตโกรธจัด ตรงเข้าไปใช้อุ้งเท้าเหยียบจนกบแบนติดพื้น แล้วพูดว่า ทำไงได้ล่ะ ก็เจ้าอยากมีเสียงที่ใหญ่เกินตัวของเจ้านี่เอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพาลมักชอบหาเรื่องข่มเหงรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่า นิทานอีสปเรื่องกบกับบ่อน้ำ กบสองตัวอาศัยอยู่ในหนองน้ำแห่งหนึ่ง เมื่อถึงฤดูร้อน น้ำในหนองแห้งขอด พวกมันจึงไปหาแหล่งน้ำแหล่งใหม่ จนกระทั่งพบบ่อน้ำลึกแห่งหนึ่ง เจ้ากบตัวหนึ่งมองลงไปในบ่อและพูดกับเพื่อนว่า ในบ่อเนี้ยมีน้ำด้วย มันน่าจะเป็นบ้านใหม่ของเราได้นะ แต่กบอีกตัวมีความคิดรอบคอบกว่า จึงบอกเพื่อนตัวเองว่า ช้าก่อน วันนี้ในบ่อมีน้ำอยู่ก็จริง แต่ถ้าเกิดวันข้างหน้าน้ำมันแห้งขึ้นมาล่ะ แล้วเจ้าจะออกจากบ่อนี้ได้ยังไง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อนที่จะกระทำการสิ่งใด นิทานอีสปเรื่อง แม่ช้างสอนลูก มีช้างแม่ลูกคู่หนึ่งด้วยมีรูปร่างที่ใหญ่โต ไม่ว่าพวกมันจะเดินไปทางไหน สัตว์ทุกชนิดแม้แต่เสือหรือสิงโต เมื่อเจอช้างก็มักจะเดินเลี่ยงไปทุกครั้ง จนลูกช้างรู้สึกลำพองใจ มันหาทางกลั่นแกล้งสัตว์อื่นๆอยู่เสมอ วันหนึ่งแม่ช้างพาลูกมาหาหญ้ากินอยู่ในชายป่า ลูกช้างเห็นรังมดแดงรังหนึ่งห้อยอยู่ที่กิ่งไม้สูงใหญ่ มันรีบยืดงวงไปกิ่งไม้นั้นทันที แม่ช้างเห็นเข้ารีบตะโกนห้ามทันที ทำไมล่ะแม่ แม่กลัวพวกมันจะทำร้ายลูกหรือ ไม่มีทางหรอก มดตัวแค่เนี้ยจะมาทำอะไรเราได้ แม่ช้างรีบดึงลูกเข้ามาใกล้ พลางสอนว่า ฟังแม่ให้ดีนะลูก บางครั้งที่เราดูถูกว่าต่ำต้อย แต่สิ่งนั้นน่ะอาจทำให้เราได้รับอันตรายถึงตายได้ มดตัวเล็กๆ เพียง 4-5 ตัวอาจทำอันตรายเราไม่ได้ แต่ถ้าพวกมันเป็นพันๆตัว มุดเข้าไปในงวงของเรา และลุมกัดพวกเราพร้อมกัน พวกเราก็อาจจะตายได้ จำไว้นะ แม้เราจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม อาจพ่ายแพ้ต่อสิ่งที่เล็กที่สุดได้เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงจะใหญ่โตแค่ไหน ก็อาจพ่ายแพ้ได้ขึ้นสักวัน นิทานอีสปเรื่องกระต่ายตื่นตูม ครั้งหนึ่งมีกระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล ขณะที่นอนหลับอยู่นั้นเกิดพายุใหญ่ทำให้ลูกตาลหล่นลงที่พื้นดิน เกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจตื่นขึ้น คิดว่าฟ้าถล่มลุกขึ้นวิ่งไปอย่างรวดเร็ว สัตว์อื่นๆเห็นกระต่ายวิ่งมาจึงถามว่า ท่านวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายบอกว่า ฟ้าถล่มสัตว์เหล่านั้นได้ฟังก็วิ่งตามกระต่ายไปจนพบราชสีห์ตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นสัตว์เจ้าปัญญา เห็นสัตว์วิ่งมา ดังนั้นจึงถามว่า พวกท่านวิ่งหนีอะไรมา สัตว์เหล่านั้นบอกว่า ฟ้าถล่ม ราชสีห์จึงบอกให้สัตว์เหล่านั้นพาไปดู เมื่อได้ดูที่ต้นตาลก็เห็นลูกตาลหล่นอยู่ที่โคนต้น ราชสีห์จึงว่า คนที่โง่เขลาไม่คิดอะไรให้รอบคอบ จึงได้รับผลตอบแทนเช่นนี้แหละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ควรมีสติตรวจสอบความจริงให้ดีเสียก่อน อย่าตื่นตกใจจนทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ นิทานอีสปเรื่องหมากับไก่ หมากับไก่เป็นเพื่อนรักกันมานาน วันหนึ่ง สัตว์ทั้งสองเดินทางไปด้วยกัน เมื่อค่ำจึงแวะพักแรมที่ต้นไม้ใหญ่ ไก่บินขึ้นไปนอนบนกิ่งไม้ ส่วนหมานอนที่โคนต้นไม้ ครั้นฟ้าสาง ไก่ก็โก่งคอขันรับอรุณ เอกเอกเอกหมาจิ้งจอกได้ยินเสียงก็นึกอยากกินไก่ จึงคิดอุบายเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่ แล้วพูดกับไก่ว่า เสียงของเจ้าไพเราะเหลือเกิน ได้โปรดลงมาร่วมร้องเพลงให้กับข้าได้ไหม ไก่รู้ทันเล่ห์กลของหมาจิ้งจอก จึงบอกว่า นิทานอีสปเรื่อง นกกระจอกกับแมงมุม แมงมุมหิวโซตัวหนึ่งเฝ้ามองดูนกกระจอกที่กำลังไล่จับแมลงตัวเล็กๆ กินเป็นอาหาร มันจึงคิดว่าใยแมงมุมของมันเนี่ยสามารถที่จะดักจับนกกระจอกเอาไว้ได้ เจ้าแมงมุมเร่งชักใยให้หนาและกว้างที่สุดอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ เพื่อหวังว่าจะจับนกกระจอกกินเป็นอาหาร ซึ่งจะทำให้มันอิ่มหนำสำราญไปได้หลายวัน เมื่อเจ้าแมงมุมสร้างตาข่ายดักจนเสร็จ นกกระจอกก็บินเข้ามาชนใยแมงมุม และบินทะลุได้อย่างง่ายดาย นิทานอีสปเรื่องชาวชนบทกับแม่น้ำ วันหนึ่งณริมฝั่งของแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ชายชนบทคนหนึ่ง ได้ยืนรอเพื่อที่จะข้ามไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำ เขาพยายามดูว่าบริเวณใดที่น้ำตื้นที่สุด จึงจะข้ามแม่น้ำไปได้ เมื่อเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง เขาตัดสินใจลงน้ำแล้วใช้สมาธิคิดอย่างรอบคอบ และทันใดนั้นเอง เขาก็จำได้ว่าตำแหน่งที่น้ำไหลเงียบที่สุด คือจุดที่น้ำลึกที่สุด แต่ถ้าตำแหน่งไหนเนี่ยมีเสียงดังที่สุด แต่ถ้าตำแหน่งไหนเนี่ยน้ำไหลเสียงดังที่สุด คือจุดที่น้ำตื้นที่สุด เมื่อคิดได้แล้วจึงเลือกข้ามตรงตำแหน่งที่น้ำไหลเชี่ยวเสียงดังที่สุด และข้ามไปได้อย่างปลอดภัย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไหวพริบและสติปัญญาทำให้รอดพ้นจากภัยอันตรายได้เสมอ นิทานอีสปเรื่องต้นโอ๊กกับคนตัดต้นไม้ ณ ป่าแห่งหนึ่งมีต้นโอ๊กขึ้นเรียงรายเป็นจำนวนมาก บรรดาคนตัดไม้เนี่ยจึงพากันเข้าไปตัดพวกมัน ช่วยกันตัดและผ่าออกเป็นท่อนๆ จากนั้นก็ใช้กิ่งของมันเนี่ยทำเป็นลิ่มเพื่อขัดกับลำต้น และเหล่าต้นโอ๊กที่ยังไม่ตัดเมื่อเห็นเช่นนั้น ก็ได้แต่บ่นในใจว่าข้าเนี่ยไม่เคยสนใจขวานหรือเลื่อยที่พวกเขานำมาฟันถอนรากถอนโคนข้าเลย แต่สิ่งที่ข้าเสียใจที่สุดก็คือ ชิ้นส่วนลิ่มเล็กๆของพวกนั้นเนี่ยทำมาจากกิ่งก้านของพวกข้าเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเสียหายที่เกิดจากการกระทำของตน ถือเป็นความเจ็บปวดที่สุด